ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยฮานอยสองตัวเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ แนวทางก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมผิดหวังนะครับ เมื่อวานก็ให้เข้าอยู่นะครับ ก็ให้เด่นอยู่ที่ สี่ กับ ห้า นะครับสำหรับ ห้า ก็มา ห้าเก้า นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ ในรอบเฉพาะกิจนะครับ แล้วก็มา ห้าหก นะครับ ตัวเจาะนะครับ ในรอบอ่าปกติหรือว่านอยรัฐบาลนะครับ แล้วก็มา หนึ่งห้า นะครับ ในนอย วี ไอ พี นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ที่มีความโชคดีนะครับ ก็รับเด้งๆกันเลยนะครับ ไปจนถึงลาวพัฒนานะครับ ก็เข้า ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับ เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับ ที่มีความโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาก็เลขหนึ่งนะครับ กับเลขสี่นะครับ สายวิ่งสายรูดรูดหนึ่งกับสี่นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่นหนึ่งก็จะเจาะสี่คู่นะครับ ก็จะมีสองหนึ่งนะครับ สามหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่ง แล้วก็แปดหนึ่งนะครับ สำหรับเด่นหนึ่งก็เจาะสี่คู่นะครับ สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับสี่ก็จะเจาะสี่คู่เหมือนกันนะ ก็มีสี่หนึ่งนะครับ สี่แปด เจ็ดสี่ สี่สามนะครับ ก็เจาะสี่คู่นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ หนึ่งสี่แปด นะครับ สองหนึ่งสอง สี่สี่แปด นะครับ แล้วก็ ห้าสามสี่ นะครับ แล้วก็แถม ศูนย์สี่สาม หรือว่า สี่สามศูนย์ นะครับ สำหรับชุดเบิ้ลนะครับ ก็จะกันไว้ให้นะครับ ก็จะมี หนึ่งหนึ่ง สี่สี่ นะครับ แล้วก็ ห้าห้า แล้วก็ สองสอง นะครับ ชุดเบิ้ลนะครับ ก็จะมีให้สี่คู่นะครับ เบิ้ลก็ไม่มาหลายงวดนะครับ กันไว้ก็ดีนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันไลฟ์สดเม็ดเดียว ห้าโมงเช้านะครับ สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ